แกงน้ำมันพนมลิ้นเนี่ย
สบายดีป่าลุงพบกับช่องน้องมอสคือเก่าป่า
สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้องมาได้
ลุง
ล่าแล้ว
กินข้าวพี่น้องอ้าว
น้องสลามันล่าแล้ว
แกงเห็ดปวกใส่น้ำไหม้พี่น้อง เห็ดปวกกำลังออก
กินข้าวนำกันพี่น้อง
สิไปว่าง่วงได้นะเฮ้ยน่ะดำ
เห็ดปวกออกไปเลยนะพี่น้อง
แต่ว่ามันเก๋ๆก็ให้ง่วงเครียดวะ
น้องมอสนะก็จะกินแกงหน่อไม้นะพี่น้องเออบ่แม่นหยังดอก
เนี่ย
น้ำกับปูไข่
เดี๋ยวนี้ได้ อยากบ่
อาแกน่ะมันมันเต็มอ่องอุ้ย
มันมัน
ผมบอกไว้ละ
เฮาสิ
ยังว่า
อืม
เอารถบ่แม่นของไผ
เฮาน้ำกับปูไข่นะว่าซะ
เขายังว่าจี้กินน่ะมันแซ่บแกงมันสิอันนั้นอยู่บ่
นั่นกับผู้กาย
มันอะลีเนาะหม่อน
อันนี้ แม่นสีดำ บ่แม่นนะ
แม่นเบิดละ
พี่ เป็นคน
อันนั้นกับปูคายปูปู อืม เห็ดปวกคือหยาบแท้ เห็ดปวกแทรกแข็ง กินสี่ห้าคนพี่น้อง
โอ้ย มันก็สิกินอันเดียวนี่แหล้ว
แข็งบ่
โชคแรกเขาอีกอีหน้ามา
มันอัน เว้า
มันบ่แซ่บคือจี
เขาตีกลับประเทศ ไต้หวันคืนเลย
เนาะ
เป็นหยัง
เขาส่งเราส่งลำโพงมาเขาบ่ให้ส่งนะ เรื่องของตีกลับ ถ้าก็เหิมส่งใหม่
เป็นยังไงอย่างกล้วยแล้ว
เล่นคือตอนใหญ่อันนี้ มาตอนใหญ่นี่อะ
เพิ่นก็ต้องลิ้นหม้อแกงน้ำมันห่อนบ่เว้ย
ผู้ใดกู้เขาบ่ทันนะมื้อนี้ยันห่วยหายยังวะ
เฮียแหละ
อืมคือว่าเห็นเขาเกี่ยวบ่
ฮะ
พายุสิเข้าเขาเกี่ยวเขา
เฮียแหละมาเด้อมาซอยเด้อพี่น้องนี่ว่า
เอ้า คือว่าพ้นสิมาบ่คือพากันเกี่ยวเขา หน้าเจหนวดคือกันได้เอื้อยกับปะนั่นมื้อนี้เทิงเอื้อยเทิงน้อง
เลยเลย เลยแปลบ่
เออ
อืมมาซอย
เทิงป่าบักน้อยแน่ แม่อีชีแน่
พายุเขา มื้อนี้ชอบๆมื้ออื่นแฮง
มาแล้วบ่แต่งงานศพมาภาษามือผม ตั้งแต่ไม่ใหญ่นะ
ไปไปโศกันยัง
ไอ้บอกว่าคนมาสามมื้อค่ะ
ช่วงสมือขึ้นหลังไม่มีพยาเกี่ยว
อือ
มันแดดคักเนาะ
มันต้องก็ชุกเด้
อื มาจุกมือ เดี๋ยวเป็นจะสั่ง
ว่าอยู่นะว่าปะว่าพ้นสิเขาวันที่สิบห้าสิบหก
สิบสามหกสิบห้า
เข้าหามันก็ลงแล้ว ฮะวะ
มันอยู่บนต้นมันไข่ได้
มันห้ามนะห่วงมันก็อย่ามันไหน
บ่เสื่อนะ
เนี่ยมันห้ามนะโพนไหน
บ่วางซั่นมันระบบมันบ่จะคือบ่ได้เด้ว่าฝนสิตก
อืม
อืม
คืนละ ลมก็บ่มี
มือนี้มันบ่ล่มหมด
อ๋อ
บ่คือยังได้มือตั้งแต่เช้า
มันคุ้มแบบสงัดจริงๆเลย
คันลมนะคือ อันนี้บ่มีลม มื้อแรกก็แหกมาแล้ว
บ่เคยกูเคยกินมันก็โอเคอยู่
ไพ่บ่ปวด
ฮะ
ไพ่บ่ปวด
เออเออ บ่ได้กินป่นแต่มื้อเช้ากินแต่แกงปลา
ปากเห็ดกินยังบ่ได้แซ่บใด
ปาดตกกำลังขึ้น
ขอมันนัวได้นี่
นัว นัวอ่อนเป็นบ่ ทำไม
อ๋อ
แตงนัวนี่โอ้บ่สามจองผู้บ่นี่
เอ้ย
เออสองบวง
สองบ่วง
ครับบ่ ถ้าคันอยากกินแล้วก็ปากหวานเลยนะ
อืมถ้าจุดหน่อยเหาะนะแค่นี้
อยากกินทุกกับปากหวานปั๊บ
ลูกมากมาเช้าก็มาเสียหมอน้ำเหาะ
คนตกลืน
มันบ่แซ่บมันบ่แซ่บคือจี้จริงว่าหมด
ก็ก็ว่าอยู่จี้แซ่บกว่าได้
เออ
มันบ่มันบ่
จี้นั้นแซ่บ
จี้มันมันนัวๆอะไรมันน่ะบ่ฮู้เนาะ
แกงทำไมฮ้อนๆใส่เห็ดปวกพอพ้นตกลิ้นโอ้ย
มันคัก
มีแต่อันเห็ดเนาะบ่มีผลไม้
<laughs> เขาก็เลือกเอาตอนน้ำมาอีกเนี่ย เอาเฮ้ย มันจะวาง
เมียเรื่องรอดป้าเขาอ่ะ
อืม
บูดวิดบ่
เปียกนิดนึง
อ่า
หวานเว้ย
หลายคน
มันจะหวานกว่าจี้ดาว
เดือนกับผัวบ่จ๊ะ
หลาย
อืม ผู้คนบางคนผู้ซี่ก็ซี่ ผู้มักก็มัก
หลายโพดคนน่ะ
แม่ซี่สิมาวันที่สิบเจ็ดนี่
หึ
แม่ซี่ แม่มันมา สิมาจากไทย
อืม ยังมียังนี้ อืม
มาเกี่ยวเขาอีก
บ่ เอาโลด อืมอันนี้บ่แม่นของเฮาดอกเนาะต้องซื้อเอาเลยเบิ่งแล้วคันนั้น ตีนยาวกว่านี้เราไปเก็บบ่ยาวกว่านี้เนาะ
อันกิโลมันจะหันนะ
อืมไหม
อืม
กิโลมันจะหันนะ
อืม ก็คือว่ามันเนาะ
กิโลมันจะหันนะ
เออ
น้ำแข็งอยู่ในตู้เย็นด้วยเด้อห่อหนึ่ง หมด
น้ำแข็ง
แซ่บ
น้ำมันจะเย็นที่เพียง
เข้ากันกับบรรยากาศขนาดพี่น้อง เสียแต่บ่มีผัก
เข้าในซองคืนมื้ออื่นไปเฮ็ดบุญเลย
อันนี้
มันดง
ไหว
เขาสิแจกแล้วบ่
แจ้งมื้ออื่น
จุด เอาสองคืนเลยเลย เก็บมืออื่นโมเมนต์เราข้าวต้มข้าวตอกมืออื่นบ่
จ้าแม่ใหญ่แม่สะคอนว่ามื้ออื่น วันเสาร์
ในใบนะคะจะบ่มีพิมพ์บ่
มันหมดแล้วว่ะ
เนื้อมันลายเรากับปูไข่เนาะ
เออ
ว่าแหละแต่บ้านเขาแล้วมันก็ใหญ่พอแห้งเลย บ้านดง
ยังไง
เราเป็นคนที่สว่าง
ใหญ่นี่
อืม
เราสื่ออะไรเฮ้ย
ที่สว่างนครไผ่
มาลุง
เราสื่ออะไรเฮ้ย
จักซื้อหยังแล้ว ก็เราว่าเราเป็นคนที่สว่างที่สว่างแต่ลายที่สว่างชีวิไล
อืม
ชีวิไลนะของไผ่ก็ออกมาแต่ที่สว่างบ้านขะยองแล้วเนาะ
อืม
ขะยองกับพูดใกล้หน้า
อืม ซบนะฮอดมัน เอ้ยกูยังเคยกูใหญ่ๆนะ
กูโค
ทางโรงเรียนน่ะเออ แล้วสิมีเฮือนลายซิมพูนบ่
อืม
อยู่ข้างค่าย ซบนะฮอดพูนแล้วแล้วทางแม่นอยู่เฮือนบ่
อืม
คนหลาย
แต่แบบว่ากูไปเป็นสบายลูกอ่า เบา ซุปในเจ้าจังหวัดปราสาท
คนยังอยู่เพื่อน
คนยังอยู่เฮือน ยังมีแต่ทหารเลย เสียทหาร
อืม ช่วงนี้ดิ
บัดเมื่อละหลัดจอกเขาเมื่อใกล้ๆนะเฮ้ย
อืม
บัดย่างไปน่ะไกล
อืม
แซ่บน้องแซ่บ
เขาไปไหว้ปราสาทเอาถ้าไม่ไหว้นะเสียงัวตัวหนึ่ง เขาใหม่ สมมุติไปเผาปราสาทนะ แล้วเอากระดูกมาเก็บอยู่วัดแม่นบ่คือเขา แหวนนะ
เอ ว่าในนั้น
อืมเออบ่แม่นบ่แม่น เออเผาอยู่หน้าน่ะเอากระดูกไว้อยู่วัดเอาธาตุไว้อยู่วัดน่ะเสีย ยังไม่ใหญ่ แต่แม่ใหญ่นี่คือว่าไว้อยู่หั่นเลยถาดเนาะ พระเจ้าขวัญเนี่ยนะเสียเสียหมูเสียงวตัวนึงล่ะวะ
อิหยัง
ประเพณีเขา
อืม เป็นหิเขาคือว่าแหละ
เขา
ไปหิมันบ่คือกัน
ขนาดให้บุญยังไปอยู่วัด
เอาเฮ้ย สิบเอ็ดโมงว่าเก็บอัน
เออขาค่อย
ค่าคอยค่าจ้ะ
เก็บอัน ต้นแน่ของพระเมรุ ปกติคือว่าจะพอสันเขาอยู่
เพื่อน
อยู่เฮือนเนาะก่อนจะอันก่อนจะลงป่าแม่นบ่เฮ้ย กินกันเลยงงบ่เฮ้ย
เรื่องระบ่มา
เดี๋ยว
แล้ว
อย่าพอสันเขาจะเฮ้ยหัวอยู่วัด อ้าว และอันนี้ เพราะว่าพากันเก็บเก็บไว้แท้นะว่าเขาจะให้บุญแต่มื้อเช้าว่า
เอา
ไอ้เราเอาสมมุติว่าลาลูกหลานมาแต่ไกลยังไม่เห็นนำในสต้นสิได้แล้วนะ
ฮอดนี่น้องมอสจะขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กด
ขอลาแล้วบ่ปะลุง
แซ่บ
ติดตาม
พ้อกันใหม่คลิปหน้าปะลุงสบายดี
ช่องน้องมอสในเด้อปะลุง